ผมว่าส่วนผสมทั้งหมดของ AXE Black เนี่ยลงตัวมากๆเลยครับ
เป็นกลิ่นที่มี character ชัดเจนมาก เหมาะกับชายที่เท่ แต่น่าดึงดูดแบบผม ไม่ว่าผมจะไปออกงาน
You get me out of my mind. Can't stop this
หรือจะไปข้างนอกก็สามารถโชว์ความเท่ในตัวของผมเองออกมาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย AXE Black หอมเท่ยิ่งกว่าใคร แถมตัวนี้เขายังมี Duo Action ที่ช่วยให้กลิ่นหอมติดทนนาน และปกป้องคุณตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมง ให้มั่นใจในทุกงานทุกกิจกรรมที่ทำ นี่แหละ Attractive สำหรับผม แล้วคุณล่ะ เหมาะกับ Axe แบบไหน
ผมว่าส่วนผสมทั้งหมดของ AXE Black เนี่ยลงตัวมากๆเลยครับ
เป็นกลิ่นที่มี character ชัดเจนมาก เหมาะกับชายที่เท่ แต่น่าดึงดูดแบบผม ไม่ว่าผมจะไปออกงาน
You get me out of my mind. Can't stop this
หรือจะไปข้างนอกก็สามารถโชว์ความเท่ในตัวของผมเองออกมาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นด้วย AXE Black หอมเท่ยิ่งกว่าใคร แถมตัวนี้เขายังมี Duo Action ที่ช่วยให้กลิ่นหอมติดทนนาน และปกป้องคุณตลอด สี่สิบแปด ชั่วโมง ให้มั่นใจในทุกงานทุกกิจกรรมที่ทำ นี่แหละ Attractive สำหรับผม แล้วคุณล่ะ เหมาะกับ Axe แบบไหน